เมื่อพระองค์และเหล่าสาวกฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว เอาละตอนนี้ดูซิว่าอะไรเกิดขึ้น สั่งเลยบอกบริวารอามาเลยพันกหาปณะ มาวางไว้ต่อหน้านายกาละ ท่ามกลางพุทธบริษัทสี่ โอ้โหอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยสมมติเราเป็นนายกาละตรงนั้นเนี่ย ลูก ลูกกาละ นี่ไงพันหนึ่งตามที่พ่อสัญญาไว้อ้าวโอ้โหต่อหน้าพุทธบริษัทสี่ ดูหน้ากันแล้วกันนี่โอ้เล่นอย่างนี้ได้ไงเนี่ย นี่ เล่นได้เลยของงี้พ่อ ดูก็แล้วกัน อ่าอ่าพ่อ ผมไม่ได้ต้องการเงินเหล่านั้นหรอก อาน่าลูกเอาไปเถอะ เราก็ตกลงกันแล้วนะอ้าวไม่ไม่ได้ตกลงตกลงเรื่องอะไรไม่เกี่ยว ไม่ได้เคยสัญญงสัญญาเลยไม่มีเรื่องนี้ปฏิเสธเลยไม่ไม่ไม่ ไม่ได้พูดอะไรนี่ตั้งใจไปฟังธรรมตั้งใจไปรักษาอุโบสถศีลอย่างแท้จริง ด้วยความบริสุทธิ์ ยังไม่พอ ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีกราบทูลพระองค์อีก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วันนี้ข้าพระองค์เนี่ยรู้สึกภูมิใจในตัวลูกชายมาก เพราะเขาดูมีท่าทางดูดีเป็นพิเศษกว่าทุกวัน พระบรมศาสดาตรัสว่า ท่านเศรษฐี ที่พูดเมื่อกี้เรื่องอะไรนะ ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีกราบทูลว่า ข้าพระองค์ได้บอกบุตรชายว่าถ้าเจ้าสมาทานอุโบสถศีลและไปวัด จะให้เงินหนึ่งร้อยกหาปณะ อย่าลืมว่า ไม่ได้ยินเฉพาะพระผู้มีพระเจ้าพระองค์เดียวภิกษุสงฆ์เต็มไปเลย แล้วก็สมาชิกในบ้านเต็มอีก ก็ได้ยินกันทั่วแหละ พอวันรุ่งขึ้นเขากลับมายังไม่ได้รับเงินก็ไม่ยอมรับประทานอาหาร ต้องรับเงินก่อนถึงจะรับทาน แต่มาวันนี้ ข้าพระองค์ให้เงินแก่บุตรเขากลับไม่ต้องการ คือรับทานก่อนแต่ไม่รับเงิน แต่ครั้งก่อนรับเงินก่อนจึงรับทาน มันกลับตาลปัตรกันแล้วเนี่ยโอ้ พระผู้มีพระเจ้าตรัสว่าใช่แล้วท่านเศรษฐี บัดนี้บุตรชายของท่าน ได้บรรลุโสดาปัตติผล ซึ่งประเสริฐกว่า สมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิ ไม่เฉพาะประเสริฐกว่าสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิแต่ประเสริฐกว่าสมบัติใดๆในเทวโลก ตลอดจนพรหมโลกหมายความในเทวโลกในสวรรค์ชั้นจตุดาวดึงยามาดุสิตานิมมานรดีปรนิมิตวัสวดีเลื่อยไปเลย สุดขอบภพสามด้านบน ถึงพรหมโลก รวมทั้งอรูปพรหมด้วย เพราะบุคคลที่บรรลุโสดาปัตติผล ย่อมเป็นผู้ที่ปิดประตูอบายได้ คือบรรลุพระโสดาปัตติผลแล้วจะไม่ทำบาปใครมา เชือดก็ไม่ทำบาป ไม่ใช่กลัวตายแต่กลัวบาป แต่นี่ไม่ทำเลย ปิดประตูอบาย และจะเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติ เป็นผู้มีคติแน่นอน คือ หลุดพ้นจากสังสารวัฏแน่ชัวร์เลย ส่วนความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเราดูเหตุผลตรงนี้นะ ได้ปกครองทวีปทั้งสี่ถ้าแปลเป็นภาษาชาวบ้านก็ได้ปกครองแค่ทวีปทั้งสี่ คือชมพูทวีปอุตรกุรุทวีปอปรโคยานปุพพวิเทหะ ที่อยู่รอบ เทวดาภูเขา มันมีชาวเขา เมื่อสวรรคตแล้วย่อมเสด็จไปสู่สุคติเสวยทิพยสมบัติแวดล้อมด้วยเหล่านางอัปสรพร้อมบำรุงบำเรอด้วยเบญจกามคุณแต่ก็ยังวนเวียนอยู่ในวัฏสงสารทีนี้ ถ้าหากพระเจ้าจักรพรรดิ ไม่ประกอบไปด้วยธรรมสี่ประการแล้วแล้วก็ ย่อมไม่พ้นจากนรกเห็นไหมพระเจ้าจักรพรรดิมีสิทธิ์ลงนรกได้ และก็ ไปสู่ภูมิของสัตว์เดรัจฉานได้ ภูมิของเปรตก็ได้ ภูมิแห่งอสุรกายก็ได้เห็นไหมถ้าทำบาปเนี่ยดู เฮ้ย ไก่ยุคไก่หน้าหมู อบายทุคติวินิบาต คือแม้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยถ้าไปทำบาปก็ไปอบายภูมิสี่ได้ ไม่พ้นนรกแต่พระโสดาบันพ้น ทีนี้ท่านก็ตัดภาพมาดูว่าส่วนพระอริยสาวก แม้จะนุ่งห่มผ้าบังสกุลจีวร และยังชีพด้วยการบิณฑบาตด้วยลำแข้งของตน ท่านผู้นี้แหละที่ ถือบาตรอย่างนี้ด้วยกิริยาอาการ สงบเสงี่ยมสง่างาม มีอาจาระที่สมบูรณ์นี่แหละ ท่านประกอบไปด้วยธรรมสี่ประการ ถ้าใครประกอบไปด้วยธรรมสี่ประการนี้เนี่ยพ้นอบายไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์หรือบรรพชิต หนึ่ง มีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า โดยระลึกถึงพุทธคุณ มีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าโดยระลึกถึงพุทธคุณ นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง มีความเลื่อมใสในพระธรรม โดยระลึกถึงธรรมคุณ นี่คือข้อที่สอง ข้อที่สามมีความเลื่อมใสในพระสงฆ์ โดยระลึกถึงสังฆคุณ นี่คือข้อที่สาม ข้อที่สี่ มีศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย อริยสาวกนั้นจึงเป็นผู้รอดพ้นจากนรกไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์หรือบรรพชิตคือให้เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และก็มีศีลอันบริสุทธิ์ธรรมสี่ประการ คือข้อวัดปฏิบัติสี่อย่างนี้แล้วก็ปิดประตูอบาย ไม่ไปเกิดในสัตว์เดรัจฉานหรือภูมิแห่งเปรต ไม่ไปเกิดในภูมิแห่งอสุรกายอบายทุคติวินิบาต ดังนั้นบุตรชายของท่านผู้เป็นอริยสาวกประกอบด้วยธรรมสี่ประการ จึงประเสริฐกว่าราชสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิด้วยประการทั้งปวง เงินหนึ่งพันจึงไม่อยู่ในสายตา คือพระองค์กำลังจะบอกว่าได้เป็นพระอริยสาวกแล้วเป็นพระโสดาบันแล้วมีธรรมสี่ประการแล้ว เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และศีลห้าบริสุทธิ์บริบูรณ์ จึงมีความประเสริฐกว่า ราชสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิ ในการจบพระธรรมเทศนา ชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น แต่อย่างน้อยก็มีโยนิโสมนสิการ และก็มีความเคารพในธรรมคือ ตั้งใจฟังตอนนี้มันเข้าไปอยู่ในใจแล้วกำลังรอคอยความเจริญงอกงามซึ่งเราก็ต้องรดน้ำพรวนดินโดยการทำใจใสๆบ่อยๆเดี๋ยวก็จะเป็นมรรคเป็นผลทีเดียวแหละ